กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศแถลงครบสองปีช่วยเด็กมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนครอบคลุมเด็กเยาวชนทั้งในและนอกระบบการศึกษารวมถึงครูผู้พิการและประชาชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาสพร้อมเปิดตัวโครงการสู้วิกฤตให้น้องอิ่มคนละมือเพื่อมื้อน้องชวนทุกภาคส่วนร่วมเติมเต็มมื้ออาหารอีกสิบห้าวันที่ยังขาดแคลนให้กับเด็กๆในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้านสพท.ระบุถือเป็นนวัตกรรมการให้โอกาสทางการศึกษาที่ไม่มุ่งเน้นการสงเคราะห์ด้วยเงินโดยดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมกันนี้ได้เปิดเวทีเสวนาเรื่องสานพลังเติมเต็มความช่วยเหลือนักเรียนยากจนพิเศษในช่วงเลื่อนเปิดเทอมโดยดร.สุภกรบัวสายผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานายสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการที่ปรึกษาโครงการสู้วิกฤตให้น้องอิ่มคนละมือเพื่อมื้อน้องกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
ความจริงเรื่องสถานการณ์โควิดมีผลกระทบเบื้องต้นที่ทำให้จะต้องเลื่อนการเปิดเรียนจากกลางพฤษภาคมไปเป็นหนึ่งกรกฎาคมนอกจากมีผลกระทบในเรื่องการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็พบว่ามีผลกระทบต่อภาวะโภชนาการของเด็กเยาวชนโดยเฉพาะเด็กเยาวชนที่ขาดแคลนแล้วก็ด้อยโอกาสทางกสศแล้วก็ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ใช้ทั้งงบฉุกเฉินของกสศสามร้อยล้านบาทแล้วก็ที่ได้รับเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลอีกสองร้อยล้านบาทก็เป็นห้าร้อยล้านบาทเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนได้ประมาณ เจ็ดแสน กว่าคนด้วยการจัดเงินห้าร้อยล้านบาทเนี่ยก็ได้คนละประมาณหกร้อยบาทก็คงได้ประมาณสักสามสิบวันแต่การเลื่อนการเปิดเรียนทั้งหมดมันเลื่อนสี่สิบหกวันก็อีกสิบห้าวันเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาจากงบที่เราจัดเนี่ยก็อาจจะสามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องภาวะโภชนาการแล้วก็หวังว่าถ้าโรงเรียนเปิดหนึ่งกรกฎาคมก็ก็จะได้รับอาหารเพียงพอจากทางโรงเรียนในภาวะปกติ
ปกติเด็กปิดเทอมปกติแล้วเนี่ยหลังเปิดเทอมมาพอเปิดเทอมมาปุ๊บเนี่ยเด็กจะมีภาวะทุพโภชนาการคืออ้วนแล้วก็ผอมแต่นั่นคือเรื่องปกติแต่พอเป็นโควิดระบาดปุ๊บมันผิดปกติเลื่อนเปิดเทอมไปรวมเป็ดเสร็จแล้วเด็กอยู่บ้านเนี่ยเกือบสี่เดือนสี่เดือนนี้ถ้าพ่อแม่ยากจนมั่นใจว่ามีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของเด็กและสติปัญญาของเด็กแน่นอนอาหารอะไรที่จะทำให้เด็กนั้นไม่ขาดสารอาหารและพร้อมที่จะเข้าเรียนหนังสือเราบอกเลยนะครับว่ามันต้องครบห้าหมู่ผมยกตัวอย่างเมนูข้าวต้องเป็นหลักคือให้คาร์โบไฮเดรตไข่คืออาหารโปรตีนที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วก็ตามมาด้วยพวกปลาพวกอาหารแห้งที่ขาดไม่ได้เลยคือผักและผลไม้ จะต้องเติมเข้าไป สิ่งเหล่านี้เด็กยากจนและเด็กขาดแคลน โปรตีนราคาแพง แต่ผักและผลไม้หาได้ในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นกสศก็เลยพยายามที่จะเสริมโปรตีน และก็พวกอาหารหลักคือข้าวเข้าไปครับ
ตรงนี้ก็เชื่อว่าถ้าได้โครงการนี้มาร่วม แม้ว่าระยะแรกเนี่ยทำกันแบบเร็วๆเนี่ยก็ได้ได้ผลในตรงนี้ นี่ผมเรียนว่าการบริจาคเนี่ยครั้งหนึ่งที่เราเคยทำโครงการจดหมายลาครูเนี่ยความเป็นไปได้นะคือภาคเอกชนเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนที่รับรู้ข่าวสารเขาช่วยจริงๆ เด็กที่อยู่อย่างนี้จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยขณะนี้พร้อมที่ที่จะดูแลคนไทยรักกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ
นอกจากภาครัฐที่สนับสนุนยังมีหน่วยงานภาคเอกชนที่ได้ร่วมสนับสนุนโครงการนายพิชัยจิราธิวัฒน์กรรมการบริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนายภูลสิทธิ์ว่องธวัชชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลสู่ความยั่งยืนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
เยาวชนที่ด้อยโอกาสเนี่ยเป็นกลุ่มที่ธนาคารให้การสนับสนุนการศึกษาเนี่ยจะช่วยในเรื่องการลดปัญหาความยากจน แล้วก็จะให้มีการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโปรเจกต์หรือเป็น priority ของธนาคารอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการสนับสนุนการเข้าถึงทางการศึกษา เราคิดว่าโครงการในการที่สนับสนุนการให้เยาวชนเนี่ยเข้าถึงการศึกษาลดแกลบในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจึงเข้ามาช่วยเหลือกสศนะครับในโครงการนอกจากโครงการนี้แล้วเนี่ยเรายังเป็น partner กับกสศในเรื่องของโครงการที่เรียกว่า Give Ed ซึ่งเป็นโครงการคล้ายๆกับการที่ match นะครับระหว่างผู้ที่ต้องการบริจาคนะครับกับโรงเรียนที่มีความต้องการที่จะรับบริจาคหรือรับความช่วยเหลือจากกสศครับ
โดยเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมสมทบเติมเต็มมื้ออาหารอีก สิบห้า วันที่ยังขาดแคลนให้กับเด็กๆกลุ่มนี้เพื่อก้าวผ่านวิกฤตและโอกาสกลับมาเรียนอีกครั้งเมื่อเปิดเทอมใหม่มาถึงโดยเงินบริจาคจะถูกนำไปจัดสรรให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนที่สุดก่อนด้วยการประมวลผลจากระบบ ไอ ซี เครื่องมือของกสศที่สามารถชี้เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ